ควายก็เริ่มทยอยเข้าในงานแล้วนะพี่น้อง ควายทั้งหมดก็เริ่มเข้าสนามนะครับ อ๋อซื้อวางได้ครับพ่อนี่
ต้นหอมครับต้นหอม
ต้นหอมนะครับ จากฟาร์มไหนครับพ่อ
จาก บ่อใหญ่อำเภอบร
อ๋อจากบ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือนะครับ ลงประกวดรุ่นไหนครับพ่อ
แม่พันธุ์ครับ
รุ่นใหญ่ป่ะครับ อ๋อนี่นะครับ อายุรายไปแล้วพ่อนี่
ประมาณ4 ปีครับ
ประมาณ4 ปีนะครับ นี่นะครับ สายพอทางใดครับ สายพอเพิ่นมาทางใดครับ
โอ้ยเพชรอุดรครับ
เพชรอุดรนี่นะครับอ๋อนี่นะครับซื้อวางได้ครับต้นหอม
ลูกเพชรดำนี่ลูกเพชรดำ ต้นหอมครับ
งามๆนะครับควายนะครับ ท้องไหมครับพ่อเนี่ย
ท้องเลยประมาณ2 เดือนนี่แหละครับ
ท้อง2 เดือนนะครับไส้พอยังครับพ่อไส้พอ
บิ๊กไม้หนึ่งครับ
อ๋อ
บิ๊กไม้หนึ่ง
เอาบิ๊กไม้หนึ่งนะครับ ลูกป่ะครับนี่ลูกเพื่อนมาดิ
ครับลูกเพิ่นครับตอนนี้ขายแล้วครับลูกเพิ่นขาย150,000
ขาย150,000ป่ะครับลูกเพื่อน ลูกของอันตัวใดครับ
ต้นหอมครับลูกของบิ๊กไม้หนึ่งครับ
อ๋อบิ๊กไม้หนึ่งนี่นะครับ งามนะพี่น้อง ขายแล้ว150,000นะเพื่อนว่า อันนี้ลงประกวดรุ่นไหนครับพ่อ
สองเนี่ยเราจะมาระดมกัน
อ๋อรุ่น
แล้วก็จะพูด
แม่พันธุ์
เสริมกันนะครับพี่น้องประชาชนมีอะไรก็จะ
นี่ครับรุ่นนี้ประกวดลงแม่พันธุ์นะครับลงงามๆนะพี่น้องมาเนี่ย งานประกวดนะครับโคกระบือนะครับตากาศิลาปี2562นะครับ ควายก็เริ่มทยอยเข้ามาในงานแล้วนะเข้ามาในสนามนะครับ
เป็นภาคเกษตรกร
หลายนะครับพี่น้อง
ว่าเป็นผู้ปฏิบัติจริงนะครับทดลองจริงเนี่ยมีองค์ความรู้นะครับในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติจริงที่จะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเรียนเชิญครับผมขอเสียงสวดๆหน่อยครับ
ซื้อวางไหนก็พ่อนี่ ซื้อวางไหนก็ โยโกะอายุหลายไปแล้วพ่อ2 ปีนะครับโลกประกวดรุ่นไหนครับพ่อ
ฮะ พันแท้ไอ้แม่พันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อโลกประกวดแม่พันธุ์นี่นะครับสายพอทางไหนครับ
ฮะ
สายได้พอทางไหนครับ
พอโกสุมครับ
อ๋อมาจากโกสุม
ครับ
นี่นะครับฟาร์มจากโกสุมนะครับ เอามาจากตัวครับวันนี้พ่อ
เอามาตัวเดียวครับ
อ๋อลงตัวเดียวนะครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ <laughs> โอ้ จากฟาร์มไหนครับไอ้นี่
ท้องแดงฟาร์มครับ
ทองแดงฟาร์มอยู่ทางไหนครับ
อยู่ว่าปีครับอำเภอว่า
อ๋อมาจากว่าปีนะครับป้าจากว่าปีอายุหลายไหมแล้วครับตัวนี้
2 ปีเดือนหนึ่งครับ
ซื้อวางไหนครับ
พิมพ์ยาดาครับ
พิมพ์ยาดาโอ้ นี่นะครับ2 ปี ลงรุ่นไหนครับ
แม่พันธุ์ครับ
ลงแม่พันธุ์นี่นะครับ
มันต้องผมไว้ตัว
สายพอทางไหนครับ
ใบยกครับลูกใบยก
อ๋อลูกของใบยกนะครับนี่นะครับลูกของใบยกนะครับพี่น้อง ลูกของใบยกนะครับ ผสมใบไอ้นี่
ยังครับ
โอ้ท้องว่างอยู่ไม่ได้ผสมนะครับท่านพ่อผสม
น้ำนม
หน่อย
ล้นแล้วครับแต่บ้านผสม
มาใส่ครับ
ว่าปีครับ
ว่าปีนะครับพี่น้อง
บ้านน้องผู้ใช่ครับ
น้องผู้ใช่ มื่อนี้ได้เขามาจากโตแล้วครับจากรุ่น
มาทุกรุ่นเลยครับไปต่อทุกรุ่น
อ๋อมาทุกรุ่นเลย
มาทั้งสามรุ่นเลย ตัวนั้น
ตัวน้อยเขามาจากค่ายเดียว
แม่ครับมาขอเดียวกันเลย
ของมาอยู่กันดิ ความอยู่สู้เลย
บรรยากาศ
ที่มาอยู่ในนี่คืออำเภอกุดรังนะลูก
กุดลังบ่ครับว่าอ๋อมาจากกุดลัง นี่นะครับ ว่ามาจากกุดลังนะครับนี่แม่นี่นะครับมาตัวเดียวนะครับ อันนี้รุ่นแม่พันธุ์นะครับ กว่ารุ่นแม่พันธุ์นะครับ
เดี๋ยวผมจับมาให้เดี๋ยว
เอามาตัวครับพ่อมานี่
ว่าตัวน้อยตัวใหญ่7 ตัวครับผม
อ๋อ7 ตัวตัวนี้กับแม่มานี่
แม่นครับ
อ๋อนี่นะครับงาม บรรยากาศไฟก็เริ่มเข้าสนามนะครับจะเริ่มจากการประกวดไฟก่อนนะครับ ลงรุ่นไหนพ่อนี่ อ๋อกันทละป่ะครับ อายุหลายไปไหนแล้วพ่อ อายุหลายไปไหนแล้วพ่อ2 ปีครึ่งลงประกวดรุ่นไหน อ๋อได้เข้ารอบ นะครับบ้านแต่ปวดสุมนะพี่น้อง ไปงามนะครับ งามครับ โอ้คุณครูกับพาเด็กไหวว่าเบิ่งควาย ซื้อวางได้กับสาวงามนี่ครับ
น้องสตังครับผม
น้องสตังนี่นะครับเป็นลูกของปอสายทางไหนครับ
สตังนี่เป็นลูกของเงินอุทัยครับผม
อ๋อจากเงินอุทัย นี่นะครับ
เงินอุทัยครับ
แม่ดีครับ
แม่จากอุทัยครับผม
แม่ก็จากอุทัยนี่นะครับอายุหลายมาไหนแล้วครับ
15 เดือนครับ
15 เดือนนี่นะครับ ลงประกวดรุ่นไหนครับไอ้
รุ่นปั้นน้ำนมครับ
รุ่นปั้นน้ำนมนะครับ ลงประกวดรุ่นปั้นน้ำนมนะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ งามๆนะครับ เอาตัวนี้ก็งามนะครับพี่น้องเอาเบิ้งหูจักเจ้าของเพิ่นนะครับ อะไรครับพ่อสาวงามที่วางได้ครับ
มาลีน้อยครับ
มะลิน้อย
ครับมาจากอำเภอเชียงยืนครับ
นี่นะครับ เอามาจากอำเภอเชียงยืนฟาร์มยังก็ครับ
เอเคฟาร์มครับ
XK Farm นี่นะครับอายุหลายไปไหนแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้24 เดือนครับ
24 เดือนนี่นะครับ
แต่ยังเป็นรุ่นฟันน้ำนมอยู่
เอาไปลงสมุนฟ้าน้ำนมนะครับสายทางไหนครับพอแม่เพิ่น
เป็นลูกของเบิ้มพลานครับ
ลูกของเบิ่มพันล้านอ๋อนี่นะครับแม่เพิ่นนี่ครับ
แม่ก็เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนะครับ พอมีเบอร์โทรฟาร์มไหมครับ
มีครับ
เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดครับ
081 ครับ
081
995
995
6834 ครับ
6834นะครับ นี่ครับ
เอสเคฟาร์มเชียงยืนครับ
เชียงยืนนะครับควายมาจากเชียงยืนนะครับแม่งามนะพี่น้อง
มันนี่สูงมันนั่นเตี้ย
อีกตัวหนึ่งนะครับ ซื้อวางได้ก็พอตัวนี้
ซื้อมันบ่
ครับ
ที่ดอกหลักครับ
ดอกลักนี่นะครับจากฟาร์มไหนครับพ่อ
บ้านดงเข่งบ่อใหญ่บ่อระเบือ
อ๋อดงเข่งบ่อใหญ่บ่อระบือนะครับรุ่นไหนครับนี่
ฟ้าน้ำนมครับ
รุ่นฟ้าน้ำนมนี่นะครับอายุหลายไปไหนแล้วครับพ่อ
ติดคอ2 ปี
อ๋อที่เขา2 ปีแล้ว สายพ่อเพิ่นเป็น
โอ้บักเบิ่มพระล้านครับ
เบิ่มพันล้านนี่นะครับนี่ครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องจากบ่อใหญ่บ่อระบือนะครับ นี่นะครับ รุ่นฟ้าน้ำนมนะพี่น้อง นี่ครับ สายเบิ่มพันล้านนะพี่น้องนะครับ สองตัวนี้นะครับลงรุ่นฟ้าน้ำนมนะครับลูกเบิ่มพันล้านเบิดนะครับพี่น้อง นี่นะครับใหญ่ๆงามๆนะ งามนะครับ ส่วนสูงเพิ่นหลายมาได้ครับส่วนสูง
บ่ได้วัดเด้ครับ
ประมาณพ่อสูงเท่าไหร่
ประมาณ 150
เบอร์โทรฟาร์มพ่อเบอร์ใดครับ
082
082
30
30
11
11
332
332
ครับ
นี่นะครับ
พ่น
นี่นะครับ
ฟาร์มซื้อว่ามาฟาร์มมาพ่น
ฟาร์มอะไรครับ
ซื้อว่าพ่น
ฟาร์มพอพ่น
ฟาร์มซื้อฟาร์มครับ
อ๋อนี่นะครับ จากบ่อใหญ่บ่อระบือนะพี่น้องงามๆนะครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ลงรุ่นไหนครับว่า
พันแท้
พันแท้อ๋อ <laughs> อายุหลายไปไหนแล้วครับ
7 ปี
7 ปีนะครับ พันแท้7 ปีนะพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาครับวันนี้ผมพาว่าที่กับพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งควายงามๆนะครับ เอามาตัวควายมาเลยตัวเดียวหรือเปล่า
มาตัวเดียว
อ๋อแกดำนะครับ งามๆนะครับพี่น้องเบิ่งควายเพิ่น ก็รุ่นใหญ่นะครับ เบิ่งแม่นี่นะครับพี่น้องใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ ไม่ใหญ่แท้ 220,000 ป่ะครับตัวนี้ไอ้มีเบอร์โทรฟ้าป่ะครับ
ไอ้มีอยู่ครับ
เบอร์โทรไปได้ก็ไอ้
097ครับ
097
307
307
2793ครับ
2793นะครับ
ใจเขาไปเบิ้งโทรติดต่อได้ครับ
มีหลายนะครับอยู่ฟาร์ม
หลายครับ40 ตัวครับ
40 โตนะครับเพื่อนว่านะครับเพื่ออยากได้ควายไปเลี้ยงงามๆนะครับ เกรดงามๆเลยนะครับพี่น้อง อยู่ไสก็ครับ
อำเภอว่าปีครับ
อำเภอว่าปีนะครับพี่น้อง ในอำเภอว่าปีปทุมนะครับเบอร์โทรขอให้แล้วพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายงามๆไปเลี้ยงนะครับลองไปเบิ่งนะครับ ส่วนสูงกับประมาณ150อยู่พี่น้องตัวนี้นะครับ ส่วนสูงประมาณ150นะครับ เบิ่งคนเลี้ยงควายเลยใหญ่หนานะครับพี่น้อง นี่หนา บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักนะครับพี่น้องคนก็เริ่มหลายแล้ว ถือโอกาสมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องงานประกวดนะครับอยู่งานโคกระบือตะกัศิลาจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มไฟก็จะเริ่มเข้าสนามแล้วนะครับพี่น้อง มาเรื่อยๆนะครับมีรุ่นพันธุ์แท้และพันธุ์น้ำนมนะครับพี่น้อง การประกวดก็คัดมาจากแต่ละอำเภอนะครับแต่ละโซนนะครับเอาแชมป์เขามา ชิงแชมป์กันมื้อนี้นะครับอยู่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้ผมมาว่าที่กับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ควายงามๆนะครับอีสานบ้านเฮาเลี้ยงควายได้งามนะครับทุกมื้อการพัฒนาสายพันธุ์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเฮ็ดจังไดควายก็สิคงอยู่นะครับควายไทยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ควายไทยนะครับ ตาแต้มนะครับนี่นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ตาแต้มนี่ก็ แก้มจ้ำนะครับ ครับ ข้อป้องนะครับ ถุงเข่าขาวนะพี่น้องเบิ้งนะครับ นี่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ข้ออ่องสีขาวนะครับพี่น้องถุงเท้าขาวนี่นะครับ หลักๆของลักษณะของควายไทยนะครับพี่น้อง ตามหลัก ของควายไทยนะครับพี่น้อง งามนะครับ กรรมการก็เริ่มที่จะ ตรวจให้คะแนนนะครับ งามนะครับ งามๆนะครับพี่น้องเมืองนะครับ อ๋อซื้อวางได้กับพ่อนี่สาวหน่อยนี่ ทับทิมนี่นะครับ จากบ้านไหนครับ
บ้านบ่อครับ
บ้านบ่อใหญ่นี่ป่ะครับอ๋อเป็นลูกของพ่อทั้งไหนครับพ่อมัน เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
087
087
434
434
4869
4869นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจมีควายหลายในฟาร์มมั้ครับ มีอ๋อนะผู้ใดสนใจไปเลี้ยงลองเบิ่งนะครับควายงามๆควายไทยงามๆนะครับ นี่นะครับรับนะครับ ทุกอย่างนะครับสาวหน่อยนะครับอายุหลายปานใดแล้วครับ
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะครับ ปี2 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ สาวหน่อยนะครับ ปี2 เดือนนะครับ เอาครับพี่น้องวันนี้ผมบ่าวาที่กับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศควายงามๆนะครับ วันนี้นะครับ คู่กับผ้าเด็กหน่อยมาเบิ่งเต็มนะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ รอบงานนะครับผู้ชม หลายนะครับพี่น้องวันนี้นะครับงานประกวด โคกระบือตะกศิลานะครับ2562นะครับเอานะครับพี่น้องวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวว่าที่นะครับบ่าวลูกข้าวเหนียวช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเฮ็ดคลิป ผลงานดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเกษตรกรอีสานบ้านเฮานะครับมีควายงามๆงัวงามๆนะครับหรือว่าควายงัวที่ เกษตรกรเฮานะครับเลี้ยงนะครับ อยากจะให้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเป็นสื่อกลางก็ ติดต่อได้นะครับพี่น้องนะครับ ฝากนะครับคอมเมนต์ได้นะครับพี่น้อง